ไม่ได้ต้มแล้วใส่ไปกับ เอานั้นเอาหัวไชเท้าใส่แล้วไม่ได้เอาปลาใส่เหรอแม่ยังไง
จะใส่เลย
ต้องมาโขลกต้องแกงเหรอ
ต้องโขก
ต้องแกงก่อน
ไม่ต้องโขลก
หืม
ไม่ต้องโขกหรอก
ต้มส้มเฉยๆไม่ได้
ต้องโขลกอะไร ก็ใส่ใส่กับละลายกับน้ำเลย แล้วก็ต้ม แล้วใส่ปลา
เดือดแล้วก็ใส่ปลา
ใส่ผักก่อน
ฮะ
ใส่ผัก
ใส่ผักก่อนอุ้ย
ผัก ใส่ผักผสมก่อนเนี่ย
ถึงใส่ปลาทีหลัง
ชิมดูสิ
พอเออชิมทุกอย่างเสร็จแล้วแต่ใส่ปลาแล้วห้ามคนใช่ไหม
อ่ะ ทำสิก็ทำสิเอ้า
จะได้กินไหมวันนี้เนี่ย
ทำสิ
ใส่
เดี๋ยวไปล้างปลาก่อนเอาเกลือก่อน ล้างเกลือก่อน นี่ น้ำตาล เกลือไปไหนวะ จ้าเอ๋
เกลืออะไร เกลือเม็ดหรือเกลือป่น
เกลือป่นก็ได้ เดี๋ยว ถุงนึงไม่มีเม็ด
อืม
แยกแล้วเดี๋ยวกลิ้งไป
เหลืออะไรเหลืออะไร
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เสร็จแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
น้ำพริกก็แค่นี้สิ
แค่เนี้ยโอ้โหมันมัน ง่ายดายขนาดนี้นะ
เดี๋ยวก็วัดรอมาสักครู่
ขู่
ก็ว่าไว้ที่โต๊ะ
วางตรงไหน
ขวดเนี่ย
วะเนี่ย อืม
มันไม่ได้หรอกประเดี๋ยวมันจะกระเทือนหนังก็โลน
เสร็จยังทำอะไรต่อ ต้มน้ำใช่ไหม
อะไร
ผัก
ล้างล้างก็เอาออกเลยนะ
เสร็จแล้วทำไงต่อ ใส่เลยปะ
ไปไปไปได้ไม่ละลายมันแกง
ใส่น้ำแกงเลยไหม หืม
เด่น
ละลายเลยเหรอ
ไปแก้กะปิแหละ เมื่อวาน
อืม อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเลย
อ้าวรออะไรอ่ะ หืม
เดี๋ยวรอปลา
เอาปลาทำไมปลาใส่ที่หลังไม่ใช่เหรอ ไหนปลาไปทำอะไร ล้าง
ไปทำเลยแก
ทำมาแล้ว
ทำนะ
อืม
ก็ไม่ต้องล้างเลยนะ
มันทำมาหมดแล้วฮะ
ล้างล้าง อันนี้ชิ้นใหญ่ป่ะ
ก็เว้นเว้นใส่เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที
ก็เอาเอา เอาน้ำพริกไปเลยใส่ในนู้นเลยเหรอตักไปใส่หม้อเลยปะ
เดี๋ยวคนดูปลามันเยอะก็ เดี๋ยวเอาใส่แกงแล้วก็กิน
โขกเหรอฮะ ฮะ ปลามันยังไม่สุกจะไปโขกไงล่ะ
ก็เดี๋ยวมาต้มไป โน่
ต้มก่อนเหรอโอ้โห
อะไร ไม่พูดฮะ
หน่อไม้ หน่อไม้
ไม่ลวกน้ำก่อนใช่ไหมปลา
ต้มก่อนเหรอ
เข้าใจแล้ว
มันจะเอามาโขก
ไม่เอา ไม่โขก
ไม่ใช่เขา เขาจะดูว่ามันเยอะเปล่าแต่ยายจะเอามาโขกของแกง
เนาะ โขกแกงด้วย
โอ้แค่นี้เอง
อ่ะแค่นี้เอง
อะไรไข่อะไร
อืม น้อยไปเหรอไปซื้อใหม่ไหม
อะไร
ตัวนึงนะเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะเกือบโลนะ
ก็ไม่รู้นึกว่านั่นซื้ออีกตัวนึง
เกือบครึ่งโลหรือโลนึง
แค่นี้ที่ขี้เกียจจะโอ้
แล้วทำไงดี ต้มเลยเหรอ
ลวกแค่ก่อนเจ้
ต้องลวกก่อนแล้วก็ใส่เป็นชิ้นๆอย่างนั้นเลย เนี่ยเขาจะชอบลวกไก่เกยเสีย
ลวกน้ำเนี่ยนะ
เอาเอาที่ลวกแบบนี้ก่อน หม้อก็ใส่น้ำไปเลยดิ เนี่ย เนี่ย นะขนาดไหนอะ อย่า
ต้องมองเลยนะ ไส้ถั่วกับไข่เค็ม ไส้ทุเรียนไข่เค็ม ไส้มะพร้าวใบเตย เฮ้ยมันเยอะ โมจิ โม จิ
วันมันได้กินนะนี่
เฮ้ยอันนี้ของใครอ่ะ
เรากินหมดก็คืนยา
ไงต่อสูตร สูตรเด็ด เคล็ดลับทำไงต่อ
เค็ม เค็ม
เชฟกระทะเหล็ก
น้ำล้างครก ใช่ป่ะ
อืม
กวาดให้หมดเลยนะ
แค่นี้เหรอ หนึ่งที่ยากเลย
น้ำใส่เท่าไหร่
ใส่เอง อ่ะน่าน่ะน้ำมันอ่ะ
บอกพอนะ ถ้าพอก็บอกพอนะ พอยังพอยัง
หมดอีกแล้ว
พอยัง
หมดขวดนั่นแหละ
โอ้สดไปสามวัน
กินกันทั้งบ้านพอไหมน้อยไป
แล้ว
หนึ่งขวดเต็มๆ
เดี๋ยวก็ใส่ผักอีกอะไรอีก
ผักมีอะไร ผัก ผักชีไว้ทำอะไรใส่ปะ
ที่ก็ใส่
ใส่ไหม
ยังไม่ใส่
ใส่ก็ไปล้างก่อนไง
ยังไม่ใส่
เนี่ยแค่น้ำส้มไว้ก่อนก็ได้
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ได้ซื้อมา
น้ำส้มเหรอ แช่
อะไรแบบ
ต้นหอมมีป่ะ
นี่ ต้นหอมต้องใช้ด้วยเหรอ
ต้นหอมไม่มีหมดไปแล้ว
ไม่ต้องใส่
ตอนนั้นมัน
ทีมี
มันขาย คู่กันนะแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้ใช้
ลืมบอก
หืม
ใส่นี่ด้วยใช่ไหม น้ำมะขาม
แม่ครัวหิวแม่ครัวหิว
ต้องใส่
แม่ครัวหิว
ผักไว้ก่อน
หิว อะไร
ใส่ไม่หมดไม่เป็นไรนะเก็บใส่ตู้เย็น ค่ะ
เอาน้ำลูกคุณกระดูกคุณ กินนี่ก็ท้องไม่ ไม่ผูก แม่ครัว บำรุง เอ๊ะมันมียาก่อนอาหารไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีหรอก ดูอะไรเนี่ย ไข่เบลอเลย เห็นปะ <laughs> แต่มันตายแล้วนะเนี่ย ซื้อเนี่ย มันไม่ได้เอาปลาเป็นๆมานะ
ปลาหน้านี้มันผอม
หอมเหรอ
ผอม
หอมจริง ตัวเรียวเลย หุ่นดีอ่ะ ข้าวโพดอ่ะ
มัน
ฮะ
สุกอย่าง
แล้วสุกแล้วอ๋ออยู่นี่
ว่าไม่เค็มเลย
ไม่ เกลือป่นมัน
ไม่ใส่เกลือเม็ดนะ
ไม่ใส่เกลือป่นใส่ไปเลย หม้อเกลือ ก็ใส่ละห่าง มันใส่ทั้งหม้อเลยอ่ะ มันใส่ทั้งกระปุกอ่ะ
นี่มันต้อง น้ำ เทออกไปหน่อยเกลือใส่ไปแทนโต๊ะสุกเลย แช่น้ำเกลือ
มา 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 ไม่ไม่หวาน กัดเองนะ หั่น ถูกแล้วนะ เนี่ยซื้อมาต้มเอง
อยู่อีกถุงนึงนั่นน่ะ
ถุงละสิบบาทสามถุงยี่สิบห้าบาท ซื้อเองฝักละสิบบาท ที่มันต้มแล้ว
ทำทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
นี่จะเลาะมัน เดี๋ยวไส้มันนี่ ไส้มันจะแดง ซื้อมาสองวันสามวันแล้วยังไม่ได้ทำอะไร ควักไส้ออกก่อน เนี่ย เริ่มแดงเนี่ย อื้อหือนี่ แล้ว
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายหมดป่ะ
มีข้างล่าง
โอ้วันนี้กินเยอะนะเนี่ย
ในกระปุกแดงด้วยนะในกระปุกแดงนี่ก็ตาลทราย กระปุกแดง
กินเยอะนะเนี่ย
ทำอะไรเยอะ
เยอะตาล ทำไปชิมไป อิ่มพอดีเลยนะ
อันนี้เก็บ
อันนี้พี่เก็บ
ใส่น้ำอีกหน่อยก็ได้
นี่ทำไม่เสร็จเลยกินแล้ว
ค่ะโอ้ปลาขี้ริ้วครับ อะไรเนี่ย เฉย
อันนั้น เราทำไง
นะ
ตั้งไฟเลย
ต้มน้ำ น้ำปลาให้ก่อน
ฮะ
ตั้งเลยตั้ง
โอ้ เสร็จกรรมวิธี นะ
ยังทำกินนั่น
ทำแบบเนี้ยเหรอ ไม่เห็นจะยากเลย